สังสารวัฏนั้นมันยาวไกลมาก เรายังไม่สามารถแก้ปัญหาการเกิดได้ เราก็ต้องเวียนว่าย เวียนว่ายในกองทุกข์กันอีกต่อไป สัตตะ สัตตา สัตโต สัตตานังเนี่ย มันมีแต่ของชั่วคราวที่เราไปยึดเอามา เนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตา มันจึงไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่เป็นเรา หยิบมาแล้วเราจะอยู่ในธรรมชาตินี้อย่างไร ก็ต้องถือบทบาทหน้าที่นะ เราอยู่ร่วมในสังคมนี้แล้ว เรายึดมันมาแล้วก็อยู่ร่วมกัน ทำอย่างไรให้ลดการเบียดเบียนมากที่สุด ปีใหม่นี้ใครที่ยังไม่เห็นก็ขอให้ได้เห็น เห็นในอริยสัจ ใครที่ยังไม่ได้เดินก็ขอให้เดิน เดินตามมรรคแปดของพระพุทธเจ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็ขอให้แยบคายมากขึ้น อกุศลใดที่ยังไม่เกิด ก็อย่าให้มันเกิด อกุศลใดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ละ กุศลใดที่ยังไม่เกิดก็ทำให้มันเกิดขึ้นซะนะ ในช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ กุศลใดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันเจริญงอกงามไพบูลย์ แล้วชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับ สวัสดีปีใหม่ครับ